ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ กลับมาแล้วค่ะกลับมาทันกันไหมคะได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ยเสียงไม่ขึ้น มาชัดค่ะมาชัดค่ะทีนี้ชัดมาเลยนะ ชัดมาเลยนะ
นี่
มาแล้วแนวนอนด้วยโอ้โห
วางวางบน
ลวนลวนนิดหน่อยดูทรงแล้วนะขออภัยทุกท่านด้วยนะคะนะขอบคุณสำหรับแม่แพทนะคะยังจำได้แม่แพทนะคะคุณแพทชุนคุณแพทชุนิดนะคะนะสามพันบาท สามพันบาทกับภาพนี้นะคะเสียงชัดเจนนะ
เฮ้ยเสียงนะ
มาแล้วเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยว
เฮ้ยเสียง
ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะเดี๋ยวเราพาไปดูน้องช้างกันละกันนะเสียงมาภาพมามาดูน้องช้างกับเพื่อนเขาเลยนะมาดูเพื่อนเขาด้วยนะ เด็กหญิงน้ำเมยนะคะเด็กหญิงน้ำเมยนะคะอ่ะสำหรับท่านใดที่ประมูลไม่ทันนะคะ สี่พัน บาทเมื่อกี้ก็ไม่ทันนะคะไว้กลับมาใหม่รอบหน้านะคะในวันศุกร์นะคะได้นอนสักที <laughs> นอนสักทีคุณบันเซอนบอกว่าได้นอนสักทีนะนะเกือบหลับแต่กลับมาได้เมื่อกี้เครื่องค้างงงมากเมื่อกี้ สี่พัน ชื่อจีนอ่านไม่ออกนะคะแต่พอดีว่าค่ะไอราคาที่ สี่พัน บาทมาตอนปิดประมูลพอดีเลยค่ะตอนนาฬิกาดัง ดังปุ๊บ สี่พัน บาทมาแต่ก่อนหน้านี้ สามพัน บาทสิ้นสุดที่คุณแพทชุนิดนะคะนะภาพวาดสิ้นสุดที่คุณแพทชุนิดนะคะของวันนี้นะคะส่วนวันอื่นๆนะคะไว้มาประมูลกันใหม่เรายังมีกิจกรรมให้ให้ได้ชมกันเรื่อยๆอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะคะแล้วก็อยู่ที่ความพร้อมของน้องช้างของเราด้วยนะคะว่าวันนี้จะว่างหรือไม่ว่างนะคะส่วนวันนี้น้องช้างของเราว่างมากแบ่งเขากินหน่อยก็ได้ห่วงอ่ะ ห่วง อ๋อยมาไม่ทัน <laughs> มาไม่ทันนะคะคุณชื่อจีน สี่พัน บาทนะคะ ไม่ทันนะคะไม่ทันนะคะน่ะงวดนี้เป็นภาพวาดวันนี้เป็นของ อ่าคุณแพทชุนิดนะกับน้องช้างพังเคลังเพื่อนๆด้านข้างของเขาก็ชื่อน้ำเมยค่ะส่วนท่านใดที่ตามหาสมศรีอยู่นี่นะจ๊ะนะอยู่นี่นะจ๊ะสมศรีนะคุณแซงชั่นเชอรี่นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ อ่าเวลาเหลืออยู่นะคะแล้วก็มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพามาชมช้างตามจุดต่างๆกันอยู่นะคะอ่ะเขาอยากเห็นนะเขาอยากโชว์อยากวาดรูปไหมสวัสดีค่ะ เด็กหญิงน้ำเมยนะคะสิบหกปีสิบหกปี <coughs> บอกว่าซาผมไม่ทีไรตึงได้นวลเนียกระช่างตลอดเวลาติดผมบ่ได้ซานี่นะก็ตึงมาสนใจนะ อ่ะดูไว้ซะ แล้วก็จะได้วาดตามเข้าใจ <laughs> หวานริ้วทุกอย่างฮะ
เอามารับตากันได้ป่ะ
เออ วาดไปเกาหัวไปก็มีอ่ะ อ่าระหว่างนี้สวัสดีอาสาน้องน้ำเมยมามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าวันนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเสียดายจังเวลาดูจะดีเลย์นิดนึงเครื่องค้างด้วยค่ะรอบหน้านะคะรอบหน้าขออภัยนะคะหากไม่ทันนะคะรอบหน้าเรามาบิดกันใหม่นะคะรอบหน้าเรามาบิดกันใหม่กับผลงานศิลปะนะคะ อ่า น้องช้างของเราเขลังวาดภาพสวยมากให้ชมให้ชม นี่คืออะไรคืออะไรจะช่วยเพื่อนบิดประมูลเหรอคะ จะช่วยเพื่อนบิดประมูลเหรอคะดูหนุ่มเกาหลีเขาทำอะไรกันตรงนู้นหนุ่มเกาหลีมีสมาคมหนุ่มเกาหลีเขาทำอะไรกันคะ เผาข้าวหลามเหรอคะ ทำตอกนะ จักตอกเขาเรียกอะไรนะทำตอกนะไว้มัด อะไรทำไมตอกนี่ได้หลายอย่างนะเหมือนลวดเหมือนลวดสมัยปัจจุบันนี่แหละแต่คือตอกนะทำมาจากไม้ไผ่เนาะ มีผลงานหลายเชือกเลยค่ะน่ะ ดีเลยค่ะดีเลยมีผลงานหลายเชือกเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะคะวันนี้มีเชือกเดียววาดรูปให้ชมนะคะจะวาดสองภาพก็กระไรอยู่เวลาจำกัดนะคะเดี๋ยวจะต้องไปทำภารกิจอีกหลายอย่างอยู่เหมือนเดิมค่ะภารกิจดิฉันนะคะภารกิจอาสาวไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเวลารัดตัวทุกวินาทีนะเรียกว่าทุกวินาทีก็ได้นะคะคือนอกนอกเวปุ๊บนะกลับมาอีกทีลืมเวตัวเองไปเลยนะคะอ่า กิจกรรมของเรามันจะดีเลย์นะคะนิดนึงอ่าอาจจะเป็นหน้าใหม่หรือเปล่านะผู้ชมหน้าใหม่นะคะต้องใช้เวลาเรียนรู้ปรับตัวกับไม่ใช่ไม่ใช่เราปรับตัวหาแขกนะนะนักท่องเที่ยวผู้ชมของเราต้องปรับตัวหาเรา <laughs> นะได้ข่าวว่าแสนรู้ก็วาดภาพได้น่าจะให้พี่โอ๊ตมาฝึกโชว์นะคะอันนี้ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของอ่า ผู้บริหารนะคะว่ายังไงนะคะหรือดุลพินิจของคุณหมอดุลพินิจของพี่ควานด้วยนะคะน่าน่าสนใจนะคะน่า แต่ไม่เคยเห็นพี่ชะพี่โอ๊ตฝึกช้างวาดรูปเลยนะนะน่าจะต้องไปฝึกก่อนแหละน่าจะต้องไปฝึกที่โรงเรียนก่อนนะแต่จริงน้องเขา ถ้าอยู่อย่างนี้จนเคยแล้วเขาก็อาจจะไม่อยากวาดรูปแล้วก็ได้นะคะด้วยวัยอะไรของเขาแล้วก็ ก็อายุเยอะแล้วเนาะที่เหมาะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่กับการเรียนรู้เท่าไหร่เหมือนคนน่ะอ่าโตขึ้นก็ไม่ค่อยอยากเรียนแล้วค่ะเหนื่อยขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะตอนนี้เอาตัวเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่นะคะ Good morning สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเอลีนะคะ Uh, this is elephants in Northern Lampang Thailand. We have lots of elephants here, one hundred twenty-six elephants. แม่เห็นไหมพอพอไม่ได้ดิวกับเนื้ออุ่นปุ๊บแดดก็มาฟ้าโป่งดิวกับเนื้ออุ่นไว้เป็นเดือนไม่เคยได้วาดเลยนะพูดถึงก็มาชื่นชมของเขาแล้วเนี่ย พูดถึงก็มาชื่นชมของเขาน่ะน่ะเวลาดิวกับเนื้ออุ่นทีไรไม่ได้วาดรูปทุกทีเลย เก็บรูปก่อนดีไหมคะ กลัวจะฟาด ยังไม่อยากให้เก็บเพราะว่า ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะน่ะเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะ เราค่อยค่อยเก็บผลงานนะคะน่ะผลงานของน้องช้างมาแล้วนะคะ เค เขลางจ้า เดี๋ยวเราจะมีเก็บภาพนะคะ ให้กับผู้ ชนะการประมูลด้วยเป็นภาพวาดคู่กับนักเรียนของเราศิลปินของเรานั่นเองนะคะน่ะด้านหน้ามาแล้ว รอผลงานเนื้ออุ่นนะคะ เขาบอกว่ารอผลงานเนื้ออุ่น <laughs> ไม่ ฉันรู้แล้วแหละว่าจะให้อุ่นวาดอะไร เดิมๆที่นางถนัดนั่นแหละ เดี๋ยวมาหาช้างดีกว่า มาหาสองสามีภรรยาตรงนี้ สองสามีภรรยา เธอมีชื่อว่าวนาลีกับโจโจ้ค่ะนะ ไฮเทียม <laughs> ทำไมเทียมหันหลังแล้วล่ะ <laughs> โบกมือลา เสียดายจังน่ะ เพื่อนพี่พี่เห็นพี่ที่กลุ่มรักช้างด้วยไหมคะ เสียดายนิดนึงเวลาดูภาพจะดีเลยนะเอาไว้เอาใหม่ค่ะ ไว้เอาใหม่นะคะ มีอีกเยอะนะ แต่อาจจะไม่ซ้ำหรือถ้าอยากได้ซ้ำก็บอกได้เลยอ่า Hi Lolin I'm thinking you looking for วนาลี and Jojo so Lolin coming เทียม Hi say เทียมนะ say hi with เทียมนะคะนะ อ่า when you come here Lolin เตียม need uh, need to know when you come back before he retire <laughs> before he retire please come to see him
พอพอ พอห่างแกถึงวันแต่ตอบได้ขอครับเดี๋ยว
อ๋อโทรศัพท์บดี นี่อย่างหรอ
มันจ้า
กดตุ่มบ่ได้กะ เออแต่ถ้าโทรต่างประเทศบางทีก็อาจจะดีเลยนะ มันจะจ้าหน่อย เพราะมันอยู่ไกล อะไร ซอสตัง ซอสตัง เออ อ่ะลอลิน เตรียม ask เตรียม ask you when you will back September กันยา กันยาลุงเตรียมไปสิ้นเดือนนั่นใช่ไหมถ้าไปอ่ะ Okay, he will leave in the end of September, but if you come, as he ever told you last time, when you come, he will come to see you, even he will back to hometown. เคยอู้กันไว้ว่า ถ้าวันใดติรอลินมาจะขับรถลูกแปรมาหา หืม ถ้าเกษียณแล้ว ถ้าบอกเกษียณ <laughs> โอเค He still uh, say the same thing นะ when you come back นะ he will come to see you. เสียดายว่านาลีอยู่กับพ่อมายาวนาน อยู่ตั้งแต่ผมดำยันผมขาวเลยค่ะ <laughs> เพิ่งเข้ามา มาลีเต้นอยู่หรือเปล่านะ มาลีก็เต้นตลอดเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือสมาคมสาววัยรุ่นนะสาววัยรุ่นตรงนี้ก็จะมี มาลีอารีนา แอนสิงหาลูกรักค่ะแน่ต้องใช้คำว่าสิงหาลูกรัก วันศุกร์งานยุ่งอีกแล้วนะคะ จริงๆ อ๋อ หมายถึงคุณวาลินใช่ไหม คุณวาลินวันศุกร์งานยุ่งอีกแล้วค่ะทำงานไปดูไป thank you โอเค มีหลานให้แม่ๆชื่นชมลุ้นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ มาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า ฝนมาเหรอ อ๋อ เมชี <laughs> นึกว่าฝนมา คุณโรสแมรี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า ตอนนี้นะน้องช้างของเรา ยังอยู่จะยังอยู่ ขี้โชว์เลยหนึ่งกลุ่ม ขี้โชว์หนึ่งกลุ่มอึโชว์หนึ่งกลุ่มนะคะน่าด้านหน้าของเรานะคะ น้องช้าง สิงหามาลี วันนี้ เอ ไอ สุดหล่อไม่มานะคะส่วนสองสามีภรรยานี้พากันกิน breakfast ค่ะ breakfast วันนี้อาหาร clean clean นะคะ clean คือกินให้หมดอย่าให้เหลือนะคะ อ่าลุงเทียม ลุงเตียมนะเขาอาจจะพิมพ์ยากนิดนึงลุงเตียมนะ <laughs> ลุงเทียมบอกว่าถ้าสมมุติว่า อ่าเขาให้ต่ออีกสามปีก็จะต่ออยู่นะคะแน่ให้ต่ออีกสามปีก็จะต่ออยู่
สะกดยังได้ที่เตรียมจากนั้นน่ะไลน์ไปให้ไปเห็นในโทรศัพท์น่ะกูเกิลสะกดบ่ได้อ่ะ
อืม กดไปได้สักอย่างเลยคะ
เออมันสะกดเขาบ่ได้เขาว่าเตรียมมันก็เตรียม
เออ มันมันแบบมันบ่มีไง
สะกดบ่ได้
มันมันจะมันมันจะคำมันไม่ใช่คำสากลนะ สวัสดีค่ะ เสียงใสน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณแพชชั่นนะคะ สวัสดีค่ะ แอดเสียงใส ขอบคุณค่ะ พาดูมี่มี่ยุ้ยหน่อยได้ไหมคะนะสวัสดีค่ะ แอดทุกท่าน สวัสดีค่ะ กิติยาพรนะคะลุงแทนจะได้ต่อด้วยไหมนะ
เออก็เตรียมแน่
อยู่ที่นโยบายนะคะ <laughs> หนูอยู่ที่นโยบายของหน่วยงานนะ แต่โดยปกติแล้วจะไม่ต่อนะหรือไม่ก็อาจจะปรับเป็น อ่า จากพนักงานก็เป็นลูกจ้างนะคะ เป็นลูกจ้าง
แค่ของเรื่องนั้นนี่นะ
ลุงเตี่ยมอยากรอหลานๆตลอด ลุงเตี่ยมเคยเห็นหลานมาแล้วหนึ่งหน แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่เป็นค่ะอ่าพรุ่งนี้น่าจะตามลูกสาวไปประมูลภาพที่กาดก้อมอีกไปส่งใบบวมหน่อยค่ะ นู่นเนี่ยอยู่ใกล้พ่อ ด้านหน้าคือพ่อด้านหลังคือลูกนะคะ ด้านหน้าคือพ่อด้านหลังคือลูกนะคะ เด็กหญิงสมศรีนะคะ อายุไม่ใช่สมศรีสิช่วงนี้เครื่องรวนบ่อยมาก เครื่องรวนบ่อยมากพูดไปเรื่อยก็บ่อยด้วยนะคะ แปลกใจตัวเองเหมือนกันสงสัย ร่างกายจะน็อกละนะ สวัสดีคุณบำเพ็ญค่ะสวัสดีค่ะน่ะเด็กหญิงอ่าใบบุญของเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามน้ำสักครู่ กล้องโทรศัพท์สวยไหม เออนี่มา จะใช้ยืมกล้องถ่ายรูป สวัสดีค่ะพี่แอนพี่ควานแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เรียบหมอ มาท้าหมอ โอ้โห บินหลังโกดใจนั่นน่ะ
ไหน
คือจ้างเยียบอ่ะ
<laughs> ย่ามตีตีนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านฝากภาพวาดแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งเตมานะ
เป็นง่ายกันนะ ง่ายเหรอ
อยากถ่ายหูปอ่ะ อยากถ่ายหูปแต่กล้องบอกวางเตือนนะ
กล้องเขาของน้ำเหรอ
อืม เดี๋ยวมาสิบห้านาที โอเคเห็นลูกชายแสนชัยไกลๆ เดี๋ยวก่อนจะปิดไลฟ์นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู ช้างเชือกอื่นๆกันบ้างนะ ออกจากเวิ้งนู้นมาเจอเวิ้งนี้ เวิ้งนี้มีใคร มีนักท่องเที่ยวมาแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวคนแรกมาดิฉันก็ต้องปฏิบัติการในการดูแลนักท่องเที่ยวไปแล้วหนึ่งนะคะ นิ่งนอง พลพลายนิ้งนองค่ะแน่ เห็นด้วยกับการจ้างงานต่อนะคะ อ่าต้องอยู่ที่นโยบายของรัฐจริงๆนะ เรานี่ ไม่สามารถนะคะไม่สามารถ นะคะ น้องช้างของเรา มีนิ้งน่องมีมงคลลมหายใจหอมสดชื่นนะ จำได้ติดตรา มาที่นี่เหมือนโดนลมควันเลยอ่ะ กลิ่นคือแบบ อะไรนะ ฮัลโหลนี่ไงเมื่อเช้าใครด่าใครบอกว่าเขลางกับพี่น็อตใช่ไหมคะเงี้ยนี่ค่ะพี่น็อต ต้นไม้บังมิดนะว่าไป ต้นไม้บังมิดเด้อ <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตอนแรกน้องจะบอกว่าน้องจะให้ตุ้ยนุ้ยมัน abstract ซะหน่อย เธอไปหานั้นมาจากไหนอะ ที่ถือมานั่นอะ มีเหรอ ต้องไปซื้อเลยเนาะซื้อตลาดสิบบาทได้นิดเดียวเอง เดี๋ยวถ้าอยากได้จะบอกนะคะ พี่นิ้งหน่องไปไหนพ่อนิ้งหน่องไปไหนคะเพื่อนฝากถามพ่อนิ้งหน่องอยู่ในสมาคมบอยแบนด์ค่ะอยู่ในสมาคมเมื่อกี้ที่เขา สมาคมกันตรงนั้นแหละพ่อนิ้งหน่องนะคะสวัสดีพี่นิ้งหน่องนะคะ เนี่ยสวัสดีค่ะ ให้พี่ควานอยู่ต่อจะดีมากเห็นว่าคานควานขาดแคลน <coughs> พ่อต้มยำเสียแล้วเมื่อวาน ไม่ใส่ปลาหมึกนะไม่เหมาะมั้ง ไม่เหมาะมั้งจะใส่ปลาหมึกน่ะ เรามาดูช้างตรงนี้บ้างมีพลายใจกับพลายมงคล วันนี้ว่าจะพาไปดูแสนรู้กับดัมมี่แต่อยู่นู่นนะคะ น่าจะเดินไปไม่ทันค่ะ นะเมื่อวานเห็นเขาอยู่ใกล้ๆไงก็เลยว่าจะพามาดูแต่วันนี้อยู่ไกลซะละนะ เห็นด้วยต่ออายุงานพี่ควานหล่อจังครับน่ะ มาดูพี่มงคลขี้อายแล้วตรงนู้นก็คือพลายใจนะคะพลายใจนะ ช้างพลายอยู่ด้วย อ่าวันนั้นไปไม่เจอพี่มงคลเจอพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ <laughs> นะ หล่อจังนะนิ้งหน่องเป็นช้างที่มีลมหายใจหอมสดชื่นนะเอ้ยไม่ใช่นิ้งหน่องมงคลเป็นช้างที่มีลมหายใจหอมสดชื่น ลมหายใจไม่มีกลิ่น แปลกนะ ดูเป็นช้างเป็นผู้ชายสะอาดเป็นผู้ชายละมุนมากนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเราจะต้องไปในส่วนของการเตรียมการแสดงกันต่อนะคะวันนี้จะไปไวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเก็บภาพถ่ายภาพภาพวาดก่อนนะกับศิลปินของเราตอนนี้ฝนเริ่มจะมาแล้วนะคะ อ่าต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับการขัดใจขัดจังหวะนะคะอ่ะให้ดูนิ้งหน่องเป็นขวัญตาอีกรอบหนึ่งค่ะ บอ ช้างจะมีกลิ่นช้างจะมีกลิ่นตัวหอม เอาถอยนิดนึงนะคะ นะขอบพระคุณแอดสาวขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะน่าจะมากกว่าสี่ร้อยคนสำหรับวันนี้นะคะในการติดตามชมกิจกรรมไลฟ์นะคะในวันนี้รวมถึงมาให้กำลังใจพี่พี่ช้างให้กำลังใจพี่ควานนะคะมาคุยเป็นเพื่อนกันนะคะในกิจกรรมไลฟ์สดของเราในวันนี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะแอดแอดสาวมีอะไรจะ ให้ดูอีกนะคะน่ก็ติดตามกันนะคะหลายท่านมาเที่ยวมาแล้วนะเห็นตัวจริงแล้วไม่ต้องเรียกแอดสาวก็ได้นะรู้สึกจักจีเรียกพี่เรียกน้องก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับพี่นิ้งหน่องนะจ๊ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ